เบรกที่3แล้วนะครับเบรกสุดท้ายเวลาไปเร็วเหลือเกินนะครับผมขออนุญาตไปจังหวัดพัทลุงไปทางเสียงก่อนนะฮะชื่อคุณอะไรนะครับ
มารุตครับ
คุณอะไรนะครับ
มารุตครับ
คุณมารุตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณมารุตอยู่จังหวัดพัทลุงอำเภออะไรครับ
ควนขนุนครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
27ครับ
24
27ครับ
27นะครับคุณมารุตครับระวังให้ดีนะครับมอเตอร์ไซค์นะฮะ
ครับผม ครับ
มอเตอร์ไซค์จะมีปัญหานะครับอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ภาพมาวับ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 นะฮะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์จะเป็นปัญหาผมพูดชัดเจนไหมครับคุณมารุต
ครับ
ครั้งที่แล้วตัวอย่างไตเติ้ลของจริงกำลังจะมานะครับ
ครับ
ภายใน3เดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้นะครับคิดไปด้วยละกัน เดือนนี้นะครับก็จะหมดแล้ววันที่29แล้ว ธันวามกรากุมภาไม่จำเป็นอย่าแตะต้องมอเตอร์ไซค์นะครับแม้แต่ซ้อนก็ต้องระวังให้ดีนะครับ
ครับ
คราวนี้เป็นเรื่องใหญ่ ชิงเสียเลือดก่อนเลยบริจาคโลหิตซะเคยบริจาคโลหิตไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไปเลยครับเชื่อผม เสียเลือดเป็นกุศลดีกว่าเสียเลือดที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับคุณมารุต
ครับ
ข้อที่1ของปัญหาที่สำคัญเชิญครับ
สุขภาพครับ
สุขภาพไปตรวจร่างกายบ้างไหมครับผม
ก็ ไม่ค่อยจะได้ไปครับส่วนมาก
ไม่ค่อยจะแน่ใจนะครับ
ประมาณจะมากกว่า
ก็ยังโชคดีไปเพราะภาพไม่ปรากฏออกมาดำเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะคำว่าสุขภาพถ้าดำแล้วก็มีปัญหาแน่เพียงแต่ระบบย่อยซึ่งมันมักจะมีปัญหาทราบใช่ไหมครับระบบย่อย
ครับ
อาหารเผ็ดนิดนึงเปรี้ยวหน่อยนึงหรือจะเป็นรสจัดๆท้องก็จะเสียแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
นอกจากนั้นปลอดภัยครับ
ต้องจะตอบของจะมากกว่า
ไม่มีปัญหาอะไรแต่ระวังให้ดีนะครับผมจำเป็นต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งมอเตอร์ไซค์จะทำให้เกิดปัญหานะครับ
ครับ
หนักพอสมควรภาพเทาเข้มดำ ข้อที่2เชิญครับ
โชคลาภครับ
โชคลาภนะครับโชคลาภอันดับแรกเลยโทรเข้ามาติดในรายการนี้แล้วผมได้บอกกล่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นและถ้าเชื่อผมบริจาคโลหิตซะหนักเป็นเบานะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นโชคลาภตรงๆแล้วกันนะครับเกิดมาเป็นคนไทยในผืนแผ่นดินนี้แม้จะอยู่จังหวัดพัทลุงก็ตามนี่คือโชคแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่า
ครับ
คุณมารุตเนี่ยนะครับจะดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไรก็ตามด้วยความเป็นคนตรงคนซื่อและเป็นคนไม่เอาเปรียบใครผู้ใหญ่เมตตาคุณมารุตทราบใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือโชคลาภก็คือผู้ใหญ่สนับสนุนให้เมตตาหรือจะแนะนำอะไรก็ตามนอกนั้นโชคลาภนะครับก็จะเป็นการทำแล้วก็เป็นการเอื้ออำนวยเกี่ยวกับการทำงานด้วยตัวเองทั้งนั้นเองนะครับ
อ๋อ
โชคลาภคือผู้ใหญ่เมตตาผมตอบจบ2ข้อสุขภาพกับเรื่องโชคลาภแล้วนะครับ
ครับผม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายต้องไปบริจาคโลหิตนะฮะ
ครับ
หนักเป็นเบาผมถามตรงๆจะไปบริจาคโลหิตหรือเปล่าคุณมารุต
ไปครับ
ต้องไปนะครับอย่ารับปากกับผมแล้วไม่ไปนะเดี๋ยวยุ่งเลยนะฮะ
ครับ
ไปทำกุศลอีกหนึ่งข้อนะครับ ไปร่วมไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่วัวควายซึ่งกำลังท้องชีวิตต่อชีวิตเลย เงินเล็กน้อย10 บาท20 บาทบาทเดียวก็ได้ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับคุณมารุต
ครับผม
โชคดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านต่อไปจะอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับจังหวัดสตูล คุณอธิชาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
จังหวัดสตูลนะฮะ
ครับผม
มีฝนบ้างไหมครับตอนนี้
อ๋อครับมีฝนตกมั่งครับผมช่วง
ครับนะระวังหน่อยละกันนะครับคุณอธิชาในขณะนี้นะภูมิป้องกันตัวมันไม่เหมือนกับ ระยะแรกๆแล้วนะครับเริ่มละลาเหมือนกันแล้วนะครับทราบไหมครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
36 ปีครับอาจารย์
30เท่าไหร่นะฮะ
36ครับ
36เด็ดเดี่ยวจริงจัง คำไหนคำนั้นคือคุณอธิชา เป็นสุภาพบุรุษตัวจริงเสียงจริงคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ปัญหา2ข้อเชิญครับข้อที่1
อยากจะถามอาจารย์ว่าพอดีรอขายที่อยู่ครับไม่ทราบว่าจะขายได้ช่วงไหนครับอาจารย์
ขายอะไรนะครับ
ขายที่ดินครับผม
ขายที่ดินนะครับ
ครับ
ที่จริงที่ดินตรงนี้มันเป็นมรดกตกทอดนะครับ ผมต้องเรียนแบบนี้นะครับเขาขีดเส้นใต้ว่าจะมีให้ลูกให้หลานเป็นผู้ครอบครองต่อไป แต่ถ้าคุณอธิชาจะใช้สิทธิ์ด้วยความเป็นตัวตน ผมถามนิดนึงว่าชื่อเป็นของใครครับโฉนด
ของคุณแม่ครับ
ของคุณแม่ มันเป็นมรดกตกทอดผมต้องขออนุญาตบอกแบบนี้นะ ขายเนี่ยถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 100% จะขายได้ไม่เกิน 5% เพราะฉะนั้นเอา 5% เนี่ยตั้งโจทย์ไว้เลยผมจะเปิดให้ ไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนแต่ต้องไปขออนุญาตคุณแม่ก่อนหรือจะขออนุญาตผู้ที่มีชื่อก่อนนะฮะ เมื่ออนุญาตแล้วผมขออนุญาตอาจจะละเอียดนิดนึงท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่รายการนี้อยู่นะฮะคุณอธิชาครับ ถ้าคุณอธิชาได้รับมอบหมายแล้วก็ไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเลยเปิดทางด้วยธูปดอกเดียวจุดธูปปักนะครับบอกกล่าวแบบนี้นะฮะข้าพเจ้าถ้าเป็นคุณอธิชาไปนะฮะ
ครับ
ซึ่งได้รับสิทธิ์จากเจ้าของ โฉนดบอกกล่าวเลยนะครับ ขออนุญาตให้เจ้าที่เจ้าทางที่ดูแล ที่ผืนนี้เปิดทางขายให้กับข้าพเจ้าด้วย และจะนำบุญกุศลอุทิศมาให้ บุญกุศลนั่นก็คือไปร่วมไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ วัวควายซึ่งกำลังท้องก็ได้นะครับ ไปทำตามที่ผมบอกก่อนไปเปิดที่ก่อนแล้วจะขายได้ครับ แต่ถ้าเจ้าของไม่ยินยอม หมายถึงเจ้าของซึ่งเป็นมนุษย์นะฮะ ไม่ยินยอมยังไงก็ขายไม่ได้ ถึงเจ้าของยินยอมเจ้าที่ซึ่งปกป้องดูแล ไม่เปิดก็ขายไม่ได้อีก ทุกท่านครับที่ดินในตารางนิ้วทุกตารางนิ้วในประเทศไทยนะคุณอธิชานะครับ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน และทรัพย์แต่ละที่จะมีเจ้าที่ปกป้องดูแล ณที่นั้นณที่นั้นนะครับคุณอธิชา
ครับ
ผมตอบค่อนข้างละเอียดนะฮะ
แต่ว่าปีหน้าหรือว่าก็ปีไหนอาจารย์
ขายได้ครับ
ขายได้ใช่ไหมครับผม
แต่ไปทำตามที่ผมแนะนำก่อนนะครับ
มันเกี่ยวกับบ่อดินครับผมอาจารย์ครับเป็น
นะครับชัดเจนเลยนะฮะอีกหนึ่งข้อเชิญครับ
พอดีอยากถามอาจารย์ว่ารองานรับราชการอยู่ไม่ทราบว่าจะได้ไหมอาจารย์ครับผม
ภาพมันมาครึ่งครึ่งนะครับผมถามคำเดียว นะครับงานที่จะเข้าไปนี่เกี่ยวพันกับอะไรครับราชการนะครับหน่วยไหน
เกี่ยวกับเกี่ยวป่าไม้ครับอาจารย์
ป่าไม้นะครับผมบอกให้เห็นเลยภาพเลยนะครั้งที่แล้วควรจะเข้าไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วใช่ไหมครับคุณอธิชา
ครับถูกต้องครับชัดเจนครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่โกรธกันนะคุณอธิชาถ้าเป็นไม้อ่อนสักหน่อยป่านนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่าตรงเกินไปสิอธิชาบางครั้งคนเขาจะมาสนับสนุนเนี่ยบางทีเขาเจอความตรงของคุณอธิชาก็ถอยออก
ครับ ครับผม
ผมพูดแบบนี้แทงใจดำเลยนะ ครั้งนี้เราเป็นเด็กเข้าไปบอกกล่าวกับผู้ใหญ่เลยง่ายๆเลยผมมาขอเข้ารับรายการเลยครั้งนี้นะครับ
ครับ
เอาความตรงเนี่ยวางไว้ข้างนอกแล้วเข้าไปด้วยความอ่อนน้อมไม่ต้องแบบเข้าไปประจบสอพอเข้าไปอ่อนน้อมถ่อมตนบอกกล่าวว่าเราต้องการเข้ารับราชการนะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่จะจัดให้ ผมพูดชัดเจนไหมครับคุณอธิชา
ครับผม ชัดเจนมากครับผม
แล้วเมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็ทำตัวแบบหลิวลู่ลมซะนะฮะ ใครเขาอยู่กันเขาจะมีอะไรกันยังไงรู้แล้วก็รู้แบบแผ่วๆได้ยินก็ได้ยินลางๆแล้วกันดีไหมครับ ไม่เช่นนั้นเข้าไปเดี๋ยวก็ได้ออกมาอีก ผมตอบแบบนี้ผมตอบให้ชัดตอบให้รู้ เพราะว่ากว่าจะโทรติดเข้าในรายการนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับคุณอธิชา
โทรติดยากมากเลยอาจารย์
แล้วได้คุยสัมผัสกับผมแล้ววันนี้ผมเรียนถามตรงๆเป็นอย่างไรบ้างครับ
แม่นมากๆเลยครับผม
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับ
ไปทำกุศลข้อหนึ่งกุศลข้อนี้เกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกเงินเล็กน้อยตามกำลังตามตู้รับบริจาคทั่วไปหรือจะเป็นมูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวพันกับคนตาบอดหูหนวก เมื่อทำต่อเนื่องเดือนละ1 ครั้งอย่างน้อย เราจะเห็นและได้ยินในสิ่งที่ดีและไม่ดีเพื่อการแก้ไขนะครับคุณอธิชา
ผมอาจารย์ครับเดี๋ยวขอตามไปนี้ครับเกี่ยวกับสุขภาพครับอาจารย์
สุขภาพก็ถือว่านะครับปลอดภัยแต่มันจะมีปัญหาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อด้านหลังมันไม่หายหรอกนะครับนี่อายุไม่เยอะนะมันก็ตึงๆอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้ครับครับใช่ครับครับ
นะครับนี่ยังดีนะตะกี้มองไปถึงนะครับต่อมลูกหมากเลยโชคดีนะปลอดภัยไม่มีอะไรแล้วก็ปรับเปลี่ยนกางเกงในใหม่คุณอธิชาไอตัวหย่อนยานทิ้งให้หมดไม่งั้นไส้เลื่อนจะถามหา
โอ้อาจารย์ อาจารย์แม่นมากเลยครับผมเนี่ย
อ้าว นะครับ ก็เราคุยกันภาพออกมาแบบนั้นนะครับไอ้บ็อกเซอร์เนี่ยออกไปเลยใส่กางเกงในดีไหมครับ
ครับครับ
บ็อกเซอร์มันไม่รัดลูกอัณฑะนี่ผมพูดชัดเจนดีไหมครับคุณอธิชา
ครับชัดเจนครับ
ไม่ต้องแปลไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องอ้อมผมพูดแบบนี้นะครับถ้าไม่ปรับเปลี่ยนกางเกงในเนี่ยไส้เลื่อนแน่นะครับเอาแล้วนะครับเหตุผลของความเป็นจริงแล้วนะคุณอธิชาครับ
ครับผม
โชคดีครับสวัสดีครับ สายนี้ค่อนข้างละเอียดนะแต่ก็มีความหมายให้กับทุกคนใช่ไหมครับปลั๊กนะสันนะฮะมาลีนี่ใช้อะไรเขียนเนี่ยตัวชัดเจนเลยยังกระพิมพ์นะ จากจังหวัดสุรินทร์นะฮะคุณกนิกาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสมศักดิ์สุรินทร์นะคะนี่โทรเจอครั้งที่สองนะคะ
ครับผม
ปีก่อนดูประมาณ3 ปีที่แล้วค่ะ
โอ้ขอบพระคุณครับ ครั้งที่สองแล้ว
ค่ะครั้งที่สอง
3 ปีที่แล้วกับครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผมคุณกนิกา
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะก็ติดตามมาตลอดนะคะ
เหมือนเดิมนะ
ก็หายไปอยู่พักหนึ่งก็มาเจออยู่ช่องเนี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เลยติดตามมาตลอดนะคะโท
ได้ครับทุกวันเสาร์ 20:10 น. Five Channel เนี่ยนะครับคุณกนิกานะฮะ
รตลอดค่ะ แต่โทรไม่ติด
<laughs> ได้ชมรายการตั้งแต่ต้นหรือเปล่าครับ
ค่ะชมตั้งแต่ต้นน่ะ
นะยินดีครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณกนิกาก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับใสซื่อยังไงก็เหมือนเดิมนะฮะ ปัญหา2ข้อวันนี้เชิญครับผมข้อที่ 1
<laughs> สุขภาพสุขภาพค่ะ
สุขภาพนะครับยังโชคดีนะ
ค่ะ
ครับโรคร้ายอันตรายในตัวเนี่ยนะครับภาพปรากฏออกมาไม่มีความเป็นดำเลยก็ใช้ได้แล้วได้ล่าสุดไปตรวจร่างกายมาบ้างไหมครับ
เพราะว่าเป็นโรคไตอะค่ะ คุณหมอเป็นโรคไตเขาว่าจะให้ฟอกไตอะพอดีดิฉันไม่ยอมอะค่ะ
ครับครับนะฮะภาพก็ยังไม่ถือว่าเป็นภาพดำนะฮะภาพออกมายังนวลๆอยู่ไตนี่ฟอกเดือนหนึ่งประมาณกี่ครั้งครับ
อ๋อ ไม่ได้ยังไม่ฟอกค่ะพอดีหมอเขาบอกว่าให้ฟอกก็เลยยังไม่ได้ฟอกค่ะตอนนี้ก็การรับประทานยาอยู่อะค่ะ
ครับนะครับ ได้ครับได้มันมีอยู่2กรณีนะฮะขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
คำว่าหมอจะให้ฟอกไตเนี่ยนะครับถามว่าเป็นผลดีไหมก็เป็นผลดีครับแต่ถ้าไม่ฟอกถ้าจะเป็นรับประทานยาแบบไหนอย่างไรก็ตามนะครับจะเป็นสมุนไพรหรือจะเป็นยาอะไรก็ตามจะต้องดูให้ดีๆด้วยนะครับว่ายานั้นมันมีผลข้างเคียงหรือเปล่าหรือจะเกิด ผลที่มันตามมาในทิศทางที่ไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
ถึงจะฟอกหรือไม่ฟอกฟังคำผมดีๆนะครับคุณกนิกานะครับสุขภาพเนี่ยก็ยังถือว่ายังนวลๆอาจจะมีเทาบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับเข้มสามารถดูแลแก้ไขได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ยังปลอดภัยอยู่ครับคุณกนิกานะครับ
ค่ะ
เสียงเบามากนะครับคุณกนิกาได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
ค่ะ ได้ยินชัดค่ะชัดเจนค่ะชัดเจนค่ะ
นะครับ ได้ครับแล้วแพทย์ที่บอกให้ฟอกนี่ท่านอยู่โรงพยาบาลที่ไหนครับ
ค่ะ สุรินทร์นะคะอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์และท่านก็เป็นคนเดียวที่เขาจะเก่ง
อยู่ที่สุรินทร์เหรอฮะ
ที่สุรินทร์นะคะ
ได้ครับได้ครับก็ถือว่าท่านรักษามาถูกทางอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณกนิกาพร้อมที่จะฟอกหรือเปล่า
อยู่โรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ ค่ะ
แต่ภาพที่ออกมานะครับยังไม่จำเป็นต้องฟอกก็ได้ครับยังสามารถที่จะดูแลแก้ไขเกี่ยวกับยาที่รับประทานไปได้ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะหนูก็ทานยาดี
แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าถึงฟอกผมต้องตอบ2อย่างนะครับเพราะภาพมันเนี่ยออกมานะครับสูสีแล้วมันก็ดีมันภาพไม่ปรากฏเป็นภาพดำครับผมนะฮะคุณกนิกา
ค่ะ อ๋อค่ะโอเคนะคะ
นะครับข้อที่1ผมตอบแล้วนะข้อที่2 เชิญครับ
ค่ะ ค่ะมีลูกสามคนนะคะตอนนี้ก็คืออาจจะสำเร็จทุกคนไหมคะ
ลูก3 คนจะสำเร็จไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะสำเร็จไปแล้วคนหนึ่ง <laughs> เรียนจบไปคนหนึ่งเหลืออีกสองคนนะคะ
ครับคนที่1ที่สำเร็จไปผู้หญิงผู้ชายนะครับ
ผู้หญิงค่ะทำงานอยู่กรุงเทพอยู่คลองสาม
ครับ ครับคนที่ 2เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
อยู่มสามค่ะผู้ชายค่ะ
ม.อะไรนะครับ
คนโตผู้หญิงมสามค่ะ
ม.3 นะครับม.4 ม .5 ม.6
จ้ะ
จะเอ็นต่ออะไรก็ตามภาพออกมาสว่างสว่างสว่างผู้หญิงผู้ชายครับคนกลาง
ค่ะ ผู้ชายค่ะ
ครับผม
คนเล็กก็ผู้ชาย
คนสุดท้องนะฮะ
สุดผู้ชายค่ะ
ชั้นอะไรครับ
ม.1ค่ะ
ครับภาพดีครับแต่ผมเป็นห่วงอยู่นิดนึงระวังให้ดีนะฮะคนกลางเนี่ยคนกลางนะครับภาพออกมาเกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะไปแหล่งน้ำที่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับทะเลแม่น้ำลำคลองน้ำในสระ ระวังให้เขาห่างพวกน้ำให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นการศึกษาหรือการดำเนินชีวิตของลูกทั้ง3ภาพสว่างไสวครับผมคุณกนิกานะครับผมดีใจนะได้ยินเสียงคุณกนิกาอีกครั้งหนึ่ง 3 ปีที่แล้ว
ค่ะขอบ ค่ะ <laughs>
นะครับ
ค่ะ
และครั้งนี้ไปทำกุศลนะครับเกี่ยวกับศาสนาที่นับถือแล้วกันนับถือศาสนาอะไรครับ
ค่ะ พุธค่ะเหมือน
ครับกฐินผ้าป่ากิจกรรมของสงฆ์ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ที่เกี่ยวพันกับศาสนาไปทำต่อเนื่องเดือนละ1
จ้ะ
ครั้งอย่างน้อยเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
จ้ะทำประจำค่ะ ค่ะ
ครับผมโชคดีมีความสุขครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เหลือเวลาอีกน้อยนิดนะฮะทุกท่านครับที่จริงแล้วเนี่ยจะต้องบอกเกี่ยวกับเรื่องราวตัวเอ็กซเรย์ผมขอขยับไป SMS สัก2สายแล้วกันสัก2 SMS แล้วก็จะบอกหมายเลขที่ติดต่อผมแล้วกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับชมรายการเปิดจิต ส่องกรรมเนี่ยนะครับผมคุณอำนวยเคนมา10ตะกี้มาแล้วเนี่ยนะครับที่ผมตอบไปเนี่ยผมจำได้หมดนะฮะก็ถือว่าเอ็กซเรย์มาซ้ำมาแล้วอ่านอันนี้ยังนะครับคุณธนันรัตน์นะครับ คุณ คำถามคือทำงานอยู่ในปัจจุบันยินดีอยู่แล้วครับภาพออกมาเทาๆขาวก็ถือว่าดีพอใช้ดียังไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปไหนอยู่ที่เดิมเนี่ยนะครับ นะครับอีกสักหนึ่งท่านละกัน SMS นะครับคุณวันเพ็ญอายุ 13 ปีสุขภาพโชคลาภนะครับออกมาก็คือยังสว่างเทาดีพอใช้ดีพอใช้ไม่มีโรคอะไรร้ายแรงอันตรายกล้ามเนื้อตาล้าๆมีปัญหานิดหน่อยไม่ต้องวิตกกังวลนะครับระบบขับถ่ายนิดหน่อยโชคลาภก็คือนะครับ ไม่เห็นตัวเลขที่จะนะครับไปซื้อแล้วมีกำไรหรือได้เป็นเงินมาไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันอะไรทั้งสิ้นนะครับผมขออนุญาตนะครับต้องบอกแบบนี้คุณอธิชาประสงค์ดีโชคลาภการเงินอุบัติเหตุมีแล้วนะอุบัติเหตุระวังทางน้ำไปไหนอย่างไรนะครับคุณอธิชาน้ำคือปัญหาอุบัติเหตุโชคลาภก็คือนะครับวันต่อวันรับผิดชอบอะไรก็ตามเกี่ยวพันกับเงินด้วยทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วกันและจะได้ในสิ่งที่ตอบแทนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับคุณดารินีอีกสายเดียวนะครับคุณดารินีศรีบุญ23การเงินแฟนการเงินก็คือดีพอใช้ดีพอใช้แฟนเข้ามาถ้าไม่ซื่อสัตย์กับคุณดารณีจะถอยห่างออกไปเร็วเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นความเป็นเพื่อนที่ดีและเป็นแฟนจะต้องควบคู่กับความซื่อสัตย์นะครับ มาต้องใจอ่อนอีกแล้วคุณสุภกิจตอนนี้ต้องเอาจริงๆ SMS สุดท้ายนะครับมีลาภใหญ่ไหมคุณสุภกิจมีครับเรื่องลูกดื้อเดี๋ยวในที่สุดดื้อตอนนี้เดี๋ยวจะค่อยๆคลายค่อยๆคลายดื้อนักก็กอดรัดซะเลยลูบหัวจับแขนความดื้อเดี๋ยวก็อ่อนไปลาภใหญ่มีครับแต่จะต้องใจใหญ่หน่อยละกันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเกี่ยวกับที่ดินเป็นคนกลางติดต่อซื้อขายซะจะได้เป็นลาภก้อนใหญ่เกี่ยวกับนายหน้านะครับติดต่อตุ้ยเอ็กซเรย์ครับหมายเลขต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ทุกท่านครับ ทุกปัญหาของท่านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอนาคตจะเป็นแบบไหนอย่างไร 0814568913 นะฮะ 0863183708 0863183708 นะครับ www.kontatip.net เนี่ยนะฮะประธานเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติพี่ณัฐพลโรจน์ถาวรผู้ชายคนนี้นะครับผมรักเคารพ เป็นอย่างสูงเป็นคนซื่อมือสะอาดเป็นรองผู้ในการหนังสือพิมพ์รายวันพิมพ์ไทยโดยมีคุณสมนึกวิทยารักษาท่านเป็นประธานกรรมการบริหารหนังสือพิมพ์รายวันพิมพ์ไทยอยู่นะครับ www.kontatip.net ท่านที่ให้ความสนใจเข้ามาตอนนี้นะครับเกือบจะ20เกือบจะ23 ล้านท่านแล้วนะฮะ ลองเข้าไปดูสิครับว่าเว็บไซต์นี้ทำไมคนเข้ามาเยอะเหลือเกิน ตุ้ยเอ็กซเรย์ไม่มีตำรา แต่สิ่งที่ผมกำลังทำหน้าที่อยู่วันนี้ตอบปัญหาให้กับทุกท่านนะฮะ ไม่ใช่เพิ่งมาทำแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วนะฮะ ผู้ชายคนนี้ติดตามให้ดีๆนะครับผมน่ะเหนือคำบรรยาย แต่รายการต่อไปนะครับน้องรักของผมน้องอู๊ดอาจารย์กิตติคุณพลวันไขรหัสลับจากสวรรค์ตาที่3น้องรักผมคนนี้จะนำเสนอในสิ่งที่ดีๆให้กับทุกท่านพรสวรรค์ที่มีของน้องน้องอู๊ดช่วยเหลือบุคคลมาเยอะแยะมากมายนะครับ ติดตามรายการต่อไปนะครับสำหรับผมตุ้ยเอ็กซเรย์วันนี้นะครับพร้อมกับน้องปลั๊กน้องสันน้องลีและทีมงานทุกคนน้องอ้อโปรดิวเซอร์หุ่นเอวบางร่างน้อยนะฮะต้องขอใช้คำว่านะครับให้โชคดีมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติชมรายการเปิดจิตส่องกรรมวันนี้และติดตามทุกวันเสาร์ 20:10 น.โชคดีมีความสุขความเจริญนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปครับผมกราบสวัสดีครับ